สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน หกสี่ วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มราคาทองคำ มาอัปเดตรับชมครับ สวัสดีครับ พบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารราคาทองคำ วิเคราะห์ทองคำ ปัจจัยและแนวโน้มราคาทองคำกันนะครับ เอฟ เอ็กซ์ Street วิเคราะห์ทองคำ จับตาแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์ การแข่งค่าของเงินดอลลาร์ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว กดดันทองคำเคลื่อนไหวต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญ และมีการปรับตัวลดลงต่อเนื่อง สอง สัปดาห์ หากทองคำยังปรับตัวลดลงต่อเนื่อง มีโอกาสเห็นทองคำทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันบริเวณที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญครับ กลุ่มผู้ซื้อเผชิญช่วงเวลายากลำบากในการเข้าถือสถานะ นักวิเคราะห์จาก เอฟ เอ็กซ์ Street ยังระบุว่าหากเฟดเปลี่ยนท่าทีมาเป็น hawkish ก็อาจจะท้อนถึงการฟื้นตัวของแนวโน้มเศรษฐกิจและแรงกดดันด้านราคา ซึ่งจะส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าต่อและกดดันทองคำในช่วงครึ่งหลักของสัปดาห์นี้ได้ อย่างไรก็ดีหากดอลลาร์ถูกกดดันจากถ้อยแถลงของนายเจอโรมโพเวล ประธานเฟด เกี่ยวกับการไม่กังวลเงินเฟ้อ และตอกย้ำว่าเฟดยังไม่คิดเรื่องการหาแนวรือหารือแนวทางลดนโยบายต่อไป ก็อาจเป็นบวกต่อราคาทองได้ ทั้งนี้หากราคาทองปิดภาพรายวันต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ก็มีโอกาสมากขึ้นที่จะเห็นทองคำกลับลงไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ต่ำสุดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา และอาจไปหาระดับเส้นค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ ราย สองร้อย วันที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญได้ครับ แต่หากทองคำยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ที่เป็นระดับสำคัญทางจิตวิทยาได้อีกครั้ง ก็อาจช่วยดันราคาทองให้ขึ้นต่อได้ และอาจให้ทำให้ราคาทองนั้นมีเป้าหมายต่อบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน นักวิเคราะห์จาก Action Forex ระบุว่า ราคาทองคำกลับทดสอบต่ำสุดเดิมที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญอีกครั้ง หลังจากที่ปรับลงมาทดสอบบริเวณแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญ และไม่สามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ ดังนั้นทองคำอาจมีโอกาสจะปรับลงมาต่อเนื่องแถวบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ และ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญตามลำดับ ก่อนที่จะดีดกลับมาอีกครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นความเป็นไปได้ว่า หากดัชนีดอลลาร์ปรับขึ้น แถวบริเวณ เก้าสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ จุด ก็ยิ่งจะตอกย้ำทองคำขาลง ขณะที่ระยะกลางทองคำถูกจำกัดการเป็นขาขึ้นแนว หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ จากดัชนีดอลลาร์ที่เข้ากดดันราคาเป็นหลักนะครับ TradingView ชี้ทองยังมีโอกาสลงต่อ แต่ตลาดมีท่าทีระมัดระวังก่อนเทขายนะครับ นักวิเคราะห์จาก TradingView ชี้มองทองคำนั้น และแนะนำให้ขายมาตั้งแต่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญ เนื่องจากหากหลุดจากระดับดังกล่าว มีโอกาสกลับมาลงไปหาบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญครับ ซึ่งตอนนี้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าราคาทองนั้นจะปรับลดลงและลงอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนและท่านผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะครับในการตัดสินใจลงทุน พอช่วงนี้หลายวันแล้ว ราคาทองคำก็มีการปรับลดลงต่อเนื่อง ซึ่งเมื่อวานนี้ วันที่ สิบสี่ ราคาทองทั้งวันก็ลงอย่างหนักนะครับ ลงถึง สองร้อย บาท ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วงเช้าก่อนเปิดตลาดวันนี้ เป็นราคาของเมื่อวาน รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบสาม บาท และขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ ในขณะช่วงดึกนั้น ราคาทองโลกกดสปอร์ตยังดิ่งลงต่อเนื่องที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ เก้าสิบจุดห้าหนึ่ง จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบเอ็ดบาทสิบสาม สตางค์ครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับราคาทองคำ แนวโน้มราคาทองคำ หรือพูดคุยทักทายติชม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจให้ตลอดมา เรามารออัปเดตและรอจับตาราคาทองช่วงเปิดตลาดอีกครั้งนะครับว่าจะพุ่งต่อหรือจะร่วงต่อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ